สวัสดีครับ FC แฟนคลับเกษตรพันธุ์ร็อค ครับวิดีโอนี้เราจะ นำเสนอเกี่ยวกับ ต้นกล้วยใบตองกล้วยเนี่ยนะครับ ที่เราตัด เอาเครือเอาอะไรก็แล้วแต่นะครับ โยนลงเลยนะครับ เลี้ยงแบบ ง่ายๆสบายๆนะครับ ดีกว่า กลายเป็นใบตองแห้ง กลางทุ่งนานะครับ เราก็ เอามาโยนลงให้หมูขุนหมู แม่พันธุ์นะครับ ได้สบายเลยนะครับ เวลาเขากินข้าว เช้าข้าวเย็นเนี่ยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ หลังเวลาต่อจากนั้นนะครับ เราก็สามารถเอาอาหาร ว่างหรือเป็น อาหารเสริมเนี่ยมาลงได้เลยนะครับ เราก็จะมาเก็บมาเล็มอย่างนี้แหละนะครับ ทั้งวันแหละ เราจะ จัดการแบบ พอถึงเย็นก็ไม่เหลือแล้วนะครับ ไม่มีทิ้งเลยนะ ไม่มีของ อะไรทิ้งนอกจากขี้นะครับ <laughs> แค่นั้นนะครับ เนี่ยเขาก็จะมา กัดมาแทะมาเล็มเลยเนี่ยนะครับ ทั้งวันแหละ วิธีการเลี้ยงดูเนี่ยสำหรับหมูป่าแล้วเนี่ย ก็เป็น มันไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ ก็ทุกคนสามารถทำได้นะครับ เพื่อนๆเกษตรสนใจอยากจะเลี้ยงหมูป่านะครับ ก็ เอาวิธีอย่างเราเนี่ยไปใช้ได้นะครับ เราจะต้องการให้หมูมัน มีพัฒนาการให้โต เร็วสักหน่อยเราก็ อาจจะให้อาหารเม็ดร่วมไปด้วยนะครับ จะทำให้ เขาเติบโต แบบเร็วนะครับ อันนี้เรา เลี้ยงแบบที่ว่าตามธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้ไป เร่งอะไรมากนะครับ งดใช้สารนะครับ เราจะได้ปลอดภัย สำหรับ ผู้บริโภคนะครับ เวลาบางทีเราก็มีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมาก็มีนะครับ ในส่วนนี้เราก็ ใช้ได้เป็นเมนูได้เลยนะครับ ปลอดภัยนะครับ สำหรับหญ้าอื่นๆเนี่ย ถ้าเราอยากรู้ว่าหมูป่าจะกินได้ไหมเราลองนะครับ ถ้า เราลองให้เขาดูนะครับ แต่ข้อที่ควรระวังคือ แหล่งที่เราเอามาเนี่ยนะครับ แหล่งที่เรา นำอาหารเหล่านั้นมาเนี่ย มันจะต้อง ปลอดภัยจากสารพิษนะครับ จะเป็นบางทีเราไปเอามาเราไม่รู้ว่า เขาใช้ยาฆ่าหญ้าอะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้ต้องเช็คดูให้ดีนะครับ ว่าสารพิษจะตกค้างตาม หญ้าตามผักต่างๆนะครับ ต้องดูให้ดี หลังจากที่เราเอามาอยู่ในเราเนี่ย เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ก็ได้ 10 วันพอดีเลยนะครับ น้องมาเยี่ยมชมฟาร์มเขาก็ มาทักท้วงอยู่นะครับ เอาโต ขึ้นอยู่นี่ แต่เราเลี้ยงเขาทุกวันเราไม่ค่อย สังเกตไม่ออกหรอกนะครับ จะไม่ค่อยเกิดความแตกต่างเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะมีบ้างอยู่บางตัวก็โตเร็วอยู่นะครับ ช่วงที่เขา กินอาหารได้ดีนะครับ เขากินอาหารได้ดีเขาก็จะ โตเร็วอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวที่ผอมๆเราก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เราอาจจะแยกเป็นโซนนะครับให้อาหารเขาเมื่อเขากินอาหารดีเราก็จะโตทันเพื่อนเองนะครับ แต่ถ้าเขาไม่กินอาหารเนี่ยเราต้องดูเนี่ยสำคัญนะครับ ถ้าไม่กินอาหารเราต้องมีอะไรสักอย่างละ มันดูแลความสะอาดเกี่ยวกับ บางทีเราทำคอกล้อมคอกเนี่ย เราไม่รู้ว่ามีอะไร อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับ เราก็ต้อง ดูว่ามีพวกถ้วยชาม จานชามเซรามิกเนี่ยพวกนี้เอาทิ้งได้เลยนะครับ มันจะไม่ย่อยนะครับ ว่าหมูสามารถขบแตกนะครับ เคี้ยวได้นะครับ เราโยนทิ้งไปได้เลยพวกเศษขยะ พลาสติกนะครับ พลาสติกเป็นของเล่นเด็กอะไรประมาณนั้นนะครับ โยนทิ้งไป ก็กินอยู่อย่างนี้แหละทั้งวันนะครับ ไม่เหลือหรอก เราไม่ได้เก็บทิ้งนะครับ ก้านกล้วยที่ทิ้งลงไปเนี่ยเขาจัดการหมดเรียบร้อยนะครับ ดีกว่าเราทิ้งให้แห้งตามท้องไร่ท้องนาเนาะนะครับ ตัดได้เครือได้ ปีแล้วก็เอาท่อนกล้วยต้นกล้วยมาทั้งต้นนั่นแหละทั้งดุ้นนั่นแหละนะครับ ส่วนเป็นท่อนกล้วยเราก็สามารถตัดสับ นะครับ เป็นท่อนประมาณที่แบบให้เขาได้ เคี้ยวได้สะดวกนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ที่ข้างล่างคลิปได้เด้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำ วิดีโอต่อๆไป สำหรับวิดีโอนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ